เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้พามาดูแปลงนาข้าวพี่น้อง แปลงนาข้าว อันนี้เป็นไอ้มะลิพี่น้อง มะลิ กข 15 โอ้ย กล้องคือบ่อยากโฟกัสพี่น้องเอ้ย เอา โฟกัสแล้วเนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดู นี่ สุกเหิม โอ้ กล้องก็ได้ กล้องคือบ่อยากโฟกัสพี่น้องเอ้ย นั่น โอ้ย ว่าสิให้พี่น้องได้เบิ่งใกล้ๆ ว่ะ โอ้ เอ้า โอ้ย บ่โฟกัสพี่น้อง กล้องอิหยังคือบ่ได้คุณภาพแท้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ นี่ อ่ะ ดูภาพรวมแล้วกันเนาะ นี่ นี่ โอ้ย กล้องก็ได้บ่โฟกัสพี่น้อง เอาอธิบายแบบนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นมะลิ กข 15 พี่น้อง ก็สำหรับใครที่จะขายข้าวสดเนี่ย พอดีแล้วพี่น้อง พอดีแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแปลงนาดำเลยพี่น้อง อาจจะดูห่างๆ สักหน่อยหนึ่ง นี่แหละคือนาดำ นาดำ อันนี้ก็นาดำ อันนี้เป็นข้าวเหนียว กข 6 พี่น้อง ข้าวเหนียว กข 6 เนี่ย นี่เป็นข้าวเหนียว กข 6 เนี่ยคือปีนี้เนี่ยพี่น้อง ไอ้ยอดขาวนี่ ยอดขาวตายรวงนี่ หลายพี่น้อง ไม่ว่าแต่ของใครปีนี้นี่ โดยเฉพาะไอ้มะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 เนี่ย อันนี้ก็เฮ็ดคือกันนี่ เห็นปะ เนี่ย เยอะพี่น้อง เป็นหลายเลยปีนี้นะ บ่ว่าแต่ของไผ ของผมก็เป็น เนี่ย พี่น้องเบิ่ง เป็นเยอะเลยพี่น้อง ดูขาวๆ นู่น เห็นว่าขาวๆ อยู่นะ เป็นหลายพี่น้อง ส่วนไอ้มะลิ มะลิ กข 15 อันนี้ มะลิ กข 15 นี่ไม่ค่อยเป็นพี่น้อง ปีนี้เนี่ยไม่ค่อยเป็น สำหรับไอ้ยอดขาวนะ บ่ค่อยเป็น เนี่ย ก็น่าจะเนื่องด้วยสภาพอากาศนั่นแหละเนาะ เนื่องด้วยสภาพอากาศด้วยแหละ เพราะว่าปีนี้นี่ ไอ้ฝนมันดีพี่น้อง ฝนมันดีตอนล่า ฝนมันดีตอนล่า ฝนมันดีโพดนั่นแหละ พอฝนมันดีโพดนี่มันก็เลย เขาเรียกว่าสภาพอากาศมันเอื้อให้เกิดไอ้พวกแมลงหรือว่าศัตรูข้าว เห็นบ่ เป็นหลายขนาดพี่น้อง ไม่ว่าแต่ของใคร แต่อันนี้เป็นไอ้มะลิ กข15 อันนี้ไม่เป็นพี่น้อง อันนี้บ่เป็นพี่น้อง สังเกตเบิ่ง เนี่ย เพราะว่าไอ้มะลิ กข15นี่มันถอดรวงก่อนไอ้มะลิ 105 เนาะ มันก็เนื่องด้วยสภาพอากาศมันเป็น มันไม่เอื้อให้เกิดโรคด้วยละมั้ง คิดว่านะ มันก็หลายๆอย่างเนาะ แต่โดยส่วนมากแล้วก็ข้าวที่มันตายรวงเนี่ยก็ปัญหาหลักๆมา มันก็เกิดจากเรื่องของการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหลาย ทำให้ต้นข้าวเขียวอวบ ก็มีส่วนทำให้เป็นหลายพี่น้อง เบิ่งพุ้นนะ ขาวๆอยู่ เป็นหลายขนาด บ่ว่าแต่ของไผพี่น้อง หลายพื้นที่เลยนะ โดยเฉพาะไอ้มะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข6 เป็นหลายพี่น้อง ข้าวงั่นนั่นแหละ แต่ข้าวดอ อันนี้ข้าวดอเนาะ เขาแถวบ้านผมเอิ้นว่าข้าวดอ ข้าวดอก็คือข้าวเบานั่นแหละพี่น้อง ไม่ค่อยเป็น เนี่ย พอดีพี่น้อง พอดีเกี่ยวแล้วนี่ สำหรับใครที่จะขายข้าวสดนะ พอดีเกี่ยวแล้ว มันจะได้น้ำหนักดีพี่น้อง ข้าวเนี่ย ถ้าเราจะเอาขายสดเนี่ย ผมบอกเลยว่าอย่าให้มันสุก อย่าให้มันสุกเต็มที่มากพี่น้อง ให้มันสุกสัก 80-90% น้ำหนักมันสิดี เพราะว่าขายข้าวสดเนี่ย การขายข้าวสดเนี่ย เราเน้นน้ำหนักพี่น้อง เฮาเน้นน้ำหนักเด้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องหาจังหวะ หาช่วงที่ข้าวน่ะ มันมีน้ำหนักที่ เขาเรียกว่าน้ำหนักที่ดีนั่นแหละ เพราะว่าข้าวนี่ถ้ามันยิ่งสุกมากเนี่ย ข้าวยิ่งสุกมากเนี่ย น้ำหนักมันยิ่งลดเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย การเก็บเกี่ยวมีผลพี่น้อง การเก็บเกี่ยวเนี่ยมีผลกับน้ำหนักนะ มีผลกับน้ำหนัก เพราะฉะนั้นนี่ การเก็บเกี่ยวเราก็ต้องดูวัตถุประสงค์ ถ้าเราจะเก็บเกี่ยวเอาไปเฮ็ดแนว หรือว่าเอาไปทำพันธุ์เนี่ย ข้าวเนี่ยจะต้องให้มันสุกให้เต็มที่พี่น้อง ให้มันสุกแบบดีๆ สุกจนง่อมมาแหละ อันนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับการทำข้าวแนว หรือว่าเฮ็ดข้าวพันธุ์ เพราะว่าข้าวพันธุ์เนี่ยถ้ามันสุกไม่ดีเนี่ยมันไม่ค่อยงอกพี่น้อง ข้าวพันธุ์มันต้องเป็นข้าวที่สุกดีๆ สุกเต็มที่นะ อันนั้นมันจะ เขาเรียกว่ามันจะงอกดี อันนั้นเราเน้นเปอร์เซ็นต์การงอกเนาะ เราไม่ได้เน้นน้ำหนัก แต่ว่าถ้าเราจะขายข้าวสดเนี่ย เราไม่ได้ขายข้าวแนว ไม่ได้ทำข้าวแนว ไม่ได้ทำข้าวพันธุ์เนี่ย เราเน้นที่น้ำหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มันสุกเหิมๆ พี่น้อง สุกเหิมๆ มันจะน้ำหนักดี เราจะได้ไม่เสียเปรียบในเรื่องของ พ่อค้าคนกลางกดราคาพี่น้อง เพราะนั้นก็พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง พิจารณาลองดู เฮ็ดแนวใดก็ได้ อย่าให้เฮาเสียเปรียบ เพราะว่าลำพังนี่ ราคาข้าวมันก็ต่ำอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเฮายิ่งไปเก็บเกี่ยวผิดช่วงผิดเวลา เฮาสิต้องถูกเอาเปรียบหนักเข้าไปอีกพี่น้อง คือกันกับที่ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องการตากข้าวเพื่อที่จะขาย สมมุติว่าถ้ามันต่างกันแค่ 2 บาทแบบเนี้ย ข้าวสดกับข้าวแห้งเนี่ย ราคาต่างกัน 2 บาทเนี่ย เฮาสิเสียเปรียบพี่น้อง เพราะว่าโดยเฉพาะถ้าใครตากข้าวแห้ง ตากข้าวแห้งไปขายในช่วงนี้น่ะ ช่วงนี้คือข้าวผลผลิตมันออกเยอะอยู่แล้วไงพี่น้อง ผลผลิตทางการเกษตรมันออกหลายอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยพ่อค้ามันสิอยากกดราคาพี่น้อง อย่างสมมุติมันตั้งราคา 11 บาท ข้าวสด 11 บาท แต่ว่าข้าวแห้งมันตั้ง 13 บาทแบบเนี้ย มันต่างกัน 2 บาท เวลาเราเอาไปขายจริงๆนะพี่น้อง มันไม่ได้ 13 บาทเด้ มันจะหักนู่นหักนั่นหักนี่ หักความชื้น หักสมปีพี่น้อง เอาไปเอามาน่ะ ที่บอกว่าตั้งราคา 13 บาทเนี่ย ในข้าวแห้งเนี่ย มันบ่ฮอดเด้พี่น้อง มันไม่ถึง เอาจริงๆนะ แต่ตรงกันข้าม ข้าวสดเนี่ยตั้ง 11 บาท เอาไปขาย มันบ่หักอิหยังเลยพี่น้อง มันไม่หักอะไรเลย มันก็ให้ 11 บาทเต็มเป๊ะ แต่ถ้าเอาข้าวแห้งไปขาย ไหนจะเสียค่าตากแดดร้อนนู่นนี่นั่นอีก มันหักพี่น้อง เอาไปเอามา เฮาสิเสียเปรียบไอ้ตรงที่มันหักด้วยแหละ แล้วมาบวกกับค่าแรงอีก ตากแดดร้อนอีก เอาไปเอามามันจะได้ไม่คุ้มเสียพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ใครจะขายข้าวก็ต้องพิจารณาพี่น้อง พิจารณาดูความคุ้มค่านั่นแหละ เฮ็ดนามาหมดปี สุดท้ายแล้วมาตกม้าตายตอนจบ มาเสียเวลากับการ <laughs> ขายข้าว มาถูกเอาเปรียบตอนนี้นะเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งขายจะดีมากพี่น้อง เพราะว่าขายช่วงนี้ข้าวมันออกสู่ตลาดเยอะเนี่ย พ่อค้ามันอยากเอาเปรียบพี่น้อง ถ้าใครทำได้ก็เก็บไว้ขายในช่วงปีหน้าพี่น้อง สิงหากันยาปีหน้า ช่วงนั้นคือเอาออกมาขาย เฮาสิได้เปรียบเต็มที่พี่น้อง ได้กำไรเต็มที่คือช่วงนั้น พูดถึงว่าขายข้าวเปลือกอะเนาะ แต่ถ้าใครสีข้าวสารขายก็ขายได้ตลอดพี่น้อง ขายได้ตลอด ไม่เสียเปรียบ แต่ก็คือว่าล่ะ คือบางคนก็อาจจะมีพื้นที่จำกัดในการทำการตลาดเนาะ แต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าพวกเนี้ยเขาสีข้าวสารขายพวกเนี้ย เขามีตลาด ส่งขายทางออนไลน์นู่นนี่นั่นก็อาจจะได้เปรียบหน่อย แต่ก็ไม่ว่ากันนะเนาะ แต่ละคนมีทางเลือกไม่คือกันพี่น้อง ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังว่า เราควรจะขายข้าวในช่วงไหนที่จะได้ราคาดีก็เอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง โอเค ประมาณนี้ครับผม เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ